ไปดูกรณีของแก๊งทวงหนี้โหดกันบ้างนะคะคุณผู้ชมมาในหลายรูปแบบก็คือเรียกเก็บดอกเบี้ยสูงแล้ว เวลาที่จะไปทวงหนี้ไม่ใช่ทวงธรรมดานะก็จะมีพฤติกรรมต่างๆที่โหดร้ายเหลือเกิน
ใช้ความรุนแรงด้วยนะครับ
ค่ะแล้วคือชาวบ้านที่บุรีรัมย์เนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวแล้วนะคะก็เลยไปร้องเรียนกับทางทหารแล้วก็ตำรวจบอกว่าให้ไปช่วยจัดการหน่อยปรากฏว่าล่าสุดนี่เข้าไปจับกุมได้ถึง13รายด้วยกันคุณผู้ชมคะคือทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 พลตรีเดชอุดมนิชรัตน์นะคะก็ชี้แจงมาบอกว่าตอนนี้
รวมเกษตรกรในเรื่องของเอาที่ดินมาจำนองจำนำนะครับเราพยายามที่จะแก้ปัญหาให้กับ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบดูแล ส่วนที่กำลังร่วมกันทั้งฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองค่ะ
คนที่รับความเดือดร้อน ถ้าใครได้รับความเดือดร้อนเราได้ทราบเรื่องมาร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้ว
ปราบปรามแก๊งทวงหนี้นอกระบบ ทั้งพฤติกรรมข่มขู่กระทำรุนแรงกับลูกหนี้ประชาชนหลายคนแล้วนะคะที่เข้าไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดซึ่งพอลงไปพื้นที่นะคะพื้นที่ที่พบก็คืออำเภอลำปลายมาศแคนดงคูเมืองและที่อำเภอประโคนชัยของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ล่าสุดที่ไปจับกลุ่มแก๊งทวงหนี้ได้นะคะที่อำเภอประโคนชัย 13 รายด้วยกันก็ส่งพนักงานสอบสวนให้ไปดำเนินคดีข้อหาประกอบธุรกิจทวงถามหนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เรียกดอกเบี้ยเงินกู้นะคะเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดค่ะ คือนอกเหนือจากที่จะกวาดล้างแล้วนะคะก็ยังมีการให้ปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่ไปเอาเปรียบประชาชนด้วยใครที่เจอบุคคลที่มีลักษณะเข้าข่ายแบบนี้นะคะสามารถเข้าไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ให้เขาตรวจสอบแล้วก็จับกุมได้ทันทีเลย
ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งภารกิจหลักของคสช.ด้วยนะครับในการเดินหน้ากวาดล้างบรรดาแก๊งผู้มีอิทธิพลต่างๆนะครับในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับ
ค่ะ